Lagging, can't compete.
You go, go, go. I'm left, I'm red,
ร้อนนี้ต้องมี พัดลมมือถือที่ปรับได้ถึง 100 ระดับ ไม่ใช่แค่แรง แต่ฉลาดมาก มีจอ LED บอกระดับลม บวกแบตชัดเจน ลืมพัดลมพกพาก๊อกแก๊กไปเลย ตัวนี้แรงจริง สูงสุดถึง 9.0 เมกต่อวินาที ชาร์จ Type C เต็มเร็วปรี๊ด ใช้ได้นานสบายๆ แถมมีระบบล็อกป้องกันเผลอกดด้วยนะ ปลอดภัยสุดๆ อยากรู้ว่า 100 ระดับมันต่างกันแค่ไหน ดูในคลิปเลย พิกัดพัดลม Turbo ตัวจิ๋ว รีวิว 4.6/5 ดาว
Skip the line.
Do you ever stop? Do you ever feel you play the game, I play the deal? You go, go, go.
I'm left, I'm red, feeling low, low, low. I lost my head. You let me joy, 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 then say goodbye. Always gone before the sky.
You go, go, go. Don't say no. I can't rewind. I just.